นิดนึงนะ ไม่รักตัวเองก็จงรักลูก รักอนาคตของลูก นะคะ นั้นหนึ่งสิ่งเลยถ้าคุณจะมีลูกกับเขาเนี่ย คุณต้องรู้อะไรบ้าง นะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ สำหรับมุมตรงนี้นะคะก็คือมุมโซนกลางบ้านของเราเนาะในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนในประเทศเยอรมันเนาะบางวันก็จะร้อนมากๆยิ่งกว่าประเทศไทยนั่นเองนะคะสำหรับช่วงนี้ คนที่ใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะเมียฝรั่งต่างประเทศเนาะคนไทยในต่างแดนเนาะสะใภ้เยอรมันเนาะเป็นช่วงเวลาที่เรารอคอยเพราะว่า เป็นอากาศที่เหมือนกับประเทศไทยก็คือที่ที่เรา คุ้นเคยนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะเราก็มีหัวข้อนะว่า มีลูกเมื่อพร้อมอุ๊ย เพราะอะไรมีลูกเมื่อพร้อม นะคะแล้วก็ มีลูกกับชาวต่างชาติเราควรจะรู้อะไรบ้าง เราควรจะ เตรียมตัวอย่างไรเนาะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับสาวๆที่อยากจะเรียกว่ามีลูกครึ่งหรืออยากจะ คิดว่ามีลูกแล้วจะมัดใจผู้ชายได้โอ้ มันจริงไหมมันไม่ใช่สมัยเมื่อชาติที่แล้วนะชาตินี้มันไม่เหมือน ชาติที่แล้วนะเพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งเลยถ้าคุณจะมีลูกกับเขาเนี่ย คุณต้องรู้อะไรบ้าง นะ นะคะ ข้อหนึ่งเลย คุณควรจะสืบ สืบให้รู้เรื่องว่าผู้ชายคนนี้เขาโสดจริงไหมอันนี้เราพูดถึงใน ประเทศไทยนะสมมุติว่าเรามีแฟนในประเทศไทย นะคะซึ่งยังไม่มีโอกาสได้บินมาต่างประเทศเนาะ ยังไม่มีโอกาสได้มาดูวิถีชีวิตดูครอบครัวของเขาแต่ว่าบังเอิญไปเจอกันที่เมืองไทย เราก็อยากจะมา เตือนแล้วก็เรียกว่า เป็นผู้หญิงด้วยกันเนาะเราก็มีความเป็นห่วงเนาะ หนึ่งจริงๆแล้วการที่เราไปคบกับผู้ชายหรือเขาก็อาจจะจริงใจมาแต่งงานกับเรา นะคะที่ประเทศไทย เนาะแล้ว เขาก็บอกว่าเขาเออ โสด นะคะโสดไม่มี ไม่ได้แต่งงานหรือหย่าร้างไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะพูดให้เราแบบเคลิ้มหรือให้เราแบบรู้สึกแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนโสดเอออยู่คนเดียว ที่บ้านเขาก็ไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยก็เผลอใจเออเผลอใจเสียตัว เสร็จแล้วก็ท้องนะคะ ซึ่งอันดับแรกเลยนะ ถ้าเราท้องเนี่ย เขา จะต้องไปเซ็น รับเป็นพ่อ ไปแจ้งที่สถานทูต อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะคะ ไม่ใช่แบบ เรียกว่าอะไรนะ ก็ ไม่ใช่ก็คือไปเซ็นรับรองว่าเป็นพ่อมีแค่ชื่อ นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปแจ้งที่สถานทูตหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งโอเค ถ้าอันนี้เราพลาดไปแล้ว แต่เราก็ต้องเป็นสืบเนาะ เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ย อย่าแพ้ อย่าให้แพ้แมวนะ เจ้าอาคิระเนี่ย อุ้ยเรื่องเผือกขอให้บอก เราต้องสืบเลยอย่างแรกเนี่ย ที่เราควรที่จะรู้นะ ไม่ใช่หลับหูหลับตาแล้วแบบ เห็นเขารู้สึกแบบ เหมือนดีมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาแต่งงานก็ไปอยู่กับเขาสบายโดยที่ไม่รู้เลยหนึ่ง ที่เราต้องรู้เลยนะ ที่อยู่ เขาอยู่ประเทศไหน เมืองอะไร ใบพาสปอร์ต ถ่ายรูปเอาไว้ก็ยังดี เราต้องรู้ นะคะ หรือเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถรู้ให้ได้มากที่สุด ที่ทำงานของเขา บ้านเกิดญาติพี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเราควรที่จะรู้ ไม่ใช่ว่าเออก็ช่างช่างเถอะสมมุติสักวันหนึ่งแล้ว เขาท้องกับเราแล้วเขาก็ กลับประเทศไปเลยอะโดยที่เขาไม่มาสนใจใยดีเราแล้ว เราก็ไม่ได้เป็น <laughs> เป็นห่วงผู้ชายหรือเป็นเป็นห่วงเด็กแล้วเด็กล่ะ ถ้าเกิดเขาโตขึ้นมาเนี่ย จะบอกว่าหน้าตาเขาก็บ่งบอกว่าเป็นลูกครึ่ง ถ้าเกิดเขาอยากจะถามหาพ่อเขาเนี่ย อันนี้เราพูดถึงในในฐานะที่เราเองก็มีลูกลูกครึ่ง เขาก็ถือสัญชาติเยอรมันเนาะ แต่ถ้า เราไปได้กับเขาได้เสียนะ แล้วอยู่กินกับเขาแล้วอยู่ดีๆเขาอาจจะบินกลับประเทศหรือเขาตายเนี่ยโอ้ อันนี้ก็คือแผนสองที่เราเคยแชร์ไปแล้วว่าคุณต้องรู้อะไรบ้าง ไม่ใช่มีแผนหนึ่ง มีโครงการจะแต่งงแต่งงานแต่แผนสองไม่ได้เตรียมเอาไว้เนี่ย เกิดตายกระทันหันหรือเขา ทิ้งเราไปเลย เขาเทเราไปเลยแบบฉันไม่รักคุณแล้วนะ ฉันเบื่อ เอาอะไรกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเขา ไม่ได้มีวัฒนธรรมจริยธรรมเหมือนประเทศของเรา นะคะ คือสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยต้องรู้ เวลาลูกเข้าโรงเรียนเนี่ยเราจะอายเขาเวลาเขาถามว่า พ่อเธออยู่ประเทศอะไรนะตาเธอก็เป็นลูกครึ่งนะ ลูกเราจะมี ปมด้อย นะคะ อันนี้มันโดยอัตโนมัติจะโดนเพื่อนล้อ นะคะสำหรับ คนที่เป็นแม่อาจจะ บางคนมักง่ายนะ ท้องแล้วก็ทิ้งไว้ให้ยาย ที่บ้านเลี้ยง แล้วตัวเองก็ ไป ทำงงทำงาน แต่บางคนเราก็ไม่ได้ว่านะ เราไม่ได้เหมารวมนะ พูดถึงผู้หญิงบางคนเนาะ บางครั้งเขาก็มีเรียกว่า เอ่อ มีสิ่งจำเป็นที่เขาต้องไปทำแบบนั้นเนาะ เราก็ เรียกว่าก็เคารพเนาะ ไม่ว่ากันนะ แต่ใครที่ยังไม่รู้ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็จงรู้ไว้ซะ นะ แล้วสมัยนี้ไปท้องกับเขาแล้วเขาจะมาตรงมาแต่งมารับผิดชอบเนี่ยอย่าไปฝันไกล นะ แล้วหนึ่งอย่างเลยที่เราอยากจะฝากจะเตือนเนาะในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกันเนาะ นะคะอยากจะมีแฟนชาวต่างชาติเราเองก็ไม่ว่านะแต่คุณต้องมีการป้องกัน นะอย่าท้องแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะท้องพร้อมที่จะไปนอนกับเขาก็ไปอ่านคลิป ที่เรา แชร์ไปแล้ว ว่าถ้าคุณมีสิ่งที่เราพูดไปอย่างนั้นนะคุณก็ไปท้องกับเขาได้เลย นะ แต่ถ้าเรายังไม่พร้อมอย่ารีบร้อน นะเพราะว่าเราทำผิดเนี่ยบาปจะตกไปถึงลูกเรา ลูกเราก็อยากจะเจอพ่อเจอหน้าพ่อเกิดมาก็ไม่เคยเห็นพ่อ บางครั้งก็เห็นแต่รูปถ่ายรูปเดียวแล้วพ่อก็หายไป วันหนึ่งเขาก็ เห็นคนอื่นเขามีพ่อแล้ว ตราบาปของเขาคือหน้าตาเขาคนที่เป็นลูกครึ่งหน้าตาเขาก็จะ บ่งบอกยี่ห้อ นะว่ายังไงก็ลูกครึ่งแต่ประเทศไหนนะ ลูกก็อยากจะรู้ว่าพ่อฉันอยู่ประเทศไหนอันนี้ก็จงสงสารลูก นะคะถ้าคุณรักความสนุกแต่ คุณก็ต้อง มองให้เห็นอนาคตรัก สิ่งที่จะตามมาด้วยลูกของเราอันนี้คือสำคัญที่สุดนะวันนี้เราก็ อยากจะมาฝากไว้ ตรงนี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะ สงสารเด็กเพราะบางทีเด็ก ก็ไม่รู้เรื่องเด็กไม่ผิดนะ แต่เราโตแล้วเราควรที่จะคิดก่อนที่จะทำ นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับคนที่บางครั้งมันพลาดไปแล้วแต่ถ้าคุณได้มาฟังคลิปนี้ ตัวคุณพลาดไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าบาปกรรมมันก็จะไปที่ลูกของเรา ซึ่งเป็นคนที่บริสุทธิ์แต่ว่าเป็นการกระทำของเราคุณจงคิดสักนิดนึงนะ ไม่รักตัวเองก็จงรักลูกรักอนาคตของลูก นะคะ คลิปนี้ไม่ยาวมากแล้วนั่งมุมตรงนี้นะคะมันก็ มีความสงบมากนี่นะคะ อันนี้เราก็สามารถถักได้ทั้งหมดเลยนะใครชอบงานฝีมืออยู่ในต่างแดนอย่างไรไม่ให้เหงาหรืออยู่ในประเทศไหนก็ได้คุณก็ลองไปถักโครเชต์นะในช่องของเรามีการถักพื้นฐานเราถักได้ทุกสิ่ง everything นะอันนี้ทำให้คุณมีสมาธิ นะคะแล้วก็ใจเย็นๆในการที่จะ เลือกคู่นะคะคิดให้ดีๆก่อนนะโอ้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย ชื่อสวิเดเซน